ไพ่ยมทูตบทที่ 72 เผชิญหน้าสตรีลึกลับ หญิงชราถูกย้อนถามจนใบหน้าเหี้ยมอำมหิตทันทีแต่ว่าเสียงเกรี้ยวกราด ทารกเจ้ามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ใดหากเจ้ามาบอกเหตุผลที่พอเชื่อถือได้เราอาจจะอภัยไว้ชีวิตเจ้าสักคราแต่สปักเยี่ยมยิ้มอย่างโอหังพางกล่าวขอบใจท่านแล้วขอถาม ห้าคนที่ถูกซ่อนในหีบเหล็กเป็นผู้ใด ว่ากระไดหญิงชราร้องด้วยความตระหนกใบหน้าเหี้ยมอำมหิตจนบิดเบี้ยวตวาดด้วยโทสะ เจ้าเห็นคนในหีบเหล็กแล้วใช่เป็นพวกหวยตีจู้หยินหญิงชราเสียยิ้มรับคำเสียงเย็นชาแต่สปักใจเต้นทีเดียวนึกไม่ถึงซากศพที่ถูกขังอยู่ในหีบเหล็กจะเป็นสุดยอดฝีมือทั้งห้าดังคาดจริงๆจึงแค่นเสียงถาม ขอถามนี่เป็นสถานที่ใด วังพญายมทารกมอบชีวิตมาเถิดเสียงตวาดพอดังร่างพันดีดปราดปงใส่ใต้เสปักพร้อมกับฟาดไม้เท้าเหล็กลงจู่โจมอย่างดุดันเงาไม้เท้าพอวูบได้มาถึงเหนือศีรษะใต้เสปักแล้ว ไม้เท้าของหญิงชราหนักหน่วงเป็นยิ่งนักในกระบวนท่าพายุหอบกิ่งใบ ยังแฝงกระบวนท่าแยกบุผาปิดหลิวและมังกรทลายคลื่นอยู่ด้วยแต่สปักตีโต้ด้วยความดุดันไม่หวาดหวั่นมือขวาฟาดก็ใส่ไม้เท้าที่จู่โจมมามือซ้ายพลิกซ้ำเติมอีก3กระบวนท่าทั้งสองฝ่ายต่างลงมือรวดเร็วยิ่งนักสามฝ่ามือของแต้ไซปักล้วนเป็นกระบวนท่ากราดเกรี้ยวจนคล้ายเป็นฝ่ายมีเปรียบอยู่บ้างไม้เท้าเหล็กของหญิงชราถึงกระตุกพลังอันหนักหน่วงของแต้ไซปักกระแทกย้อนกลับไปได้สร้างความตระหนกแก่นางเป็นอย่างยิ่งพริบตานั้นเงาร่างสองสายจึงพุ่งหากันจนคล้ายหมอกควันปัดอาหารด้วยสภาพโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่ง ทันใดมีเสียงตวาดดังขึ้น หยุดมือเงาร่างสีดำสายหนึ่งได้ว่าเข้ามาในห้องหญิงชรากับแต้เสปักที่ปัดประหารกันต่างถีบตัวถอยหลังทันทีเพ่งตามองผู้มาเป็นดาวนีอาภรณ์ดำนางมีวัยประมาณ20 ปีใบหน้ากระด้างเย็นชาจนผู้เห็นต้องหวาดหวั่นขวัญเสียแต่สะปักสิวไก่ขึ้นเฮือกหนึ่งดาวนีอาภรณ์ดำจับตามองแต้สะปักพางส่งเสียงเย็นชา ท่านมาซิ่งถะหอศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าด้วยจิตนาใด ดูในนี้มีความลับใด ท่านได้เห็นกระไรซากศพในหีบเหล็กขอถามโกเนียเหล่านั้นเป็นผู้ใด ดาวนีอาภรณ์ดำไม่ตอบนางแค่นหัวเราะกล่าว เจ้าหยินนายของข้าพเจ้าเลื่อมใสภูมิปัญญาอันเลอเลิศของท่านยิ่งนักมีคำสั่งให้ข้าพเจ้านำท่านไปพบเป็นพิเศษแต่ตะปักเหยียมยิ้มอย่างทนงพางกล่าวมิทราบเจ้าหยินท่านเป็นผู้ใด เมื่อท่านได้พบแล้วย่อมทราบเองเยี่ยงนี้ประเสริฐเชิญโกเนียนำทางเชิญดาวนีอาภรณ์ดำกล่าวเชิญแล้วเบี่ยงกายผายมือแต่ตะปักเชิดหน้ายืดอกเดินออกไปอย่างองอาจดาวนีอาภรณ์ดำกับหญิงชราไม้เท้าเหล็กเดินเคียงคู่กันตามหลังไป ดาวนีอาภรณ์ดำนำแต่สปักเดินตรงยังห้องโถงใหญ่ที่สวยงามคล้ายตำหนัก เมื่อแต่สปักช้อนตามองและเห็นบนเก้าอี้พนักสูงมีสตรีอาภรณ์ดำนางอยู่อีกนางหนึ่งสตรีนางนี้วัยประมาณ30เศษงามสง่ายิ่งนักดวงตากับมีประกายคมกล้าคล้ายสายฟ้าแต่ยังนับเป็นความงามที่สคานเลิศล้ำได้ ดาวนีอาภรณ์ดำเมื่อเดินมาถึงคารวะให้แล้วกล่าว น้อมเรียนเนี่ยเนีย ได้เชิญคนที่บุกหอมาถึงแล้ว ถอยไป รับทราบดาวนี้อาภรณ์ดำรับคำแล้วถอยออกไปด้านข้างแต่เสปักเยี่ยมยิ้มอย่างโอหังแต่ไม่กล่าวกระไรสตรีอาภรณ์ดำเพเยอยิ้มด้วยความงามจนผู้คนต้องใจระทึกกระทั่งแต่สปักยังรู้สึกว่าบหวามแล้วนางถามขึ้น ท่านสามารถเข้าไปในซิ่งถะของข้าพเจ้า และยังลงไปถึงห้องน้ำแข็งอีก นับเป็นบุคคลมีภูมิปัญญาเปรื่องปราดอย่างยิ่งจริงๆข้าพเจ้าเลื่อมใสนับถือท่านยิ่งนักแต่จะปากกล่าวหออันน้อยนิดนับเป็นความสำคัญใดกัน มิทราบท่านมีนามใด แล้วท่านมีนามใดสตรีอาภรณ์ดำงุนงงวูบจึงส่งเสียง เซี่ยวแช ดาวนีอาภรณ์ดำที่ยืนอยู่ทางด้านข้างรีบรับคำ บ่าวน้อมรับคำสั่ง เจ้าบอกเมื่อเดินก่อนเคยพบท่านผู้นี้ครั้งหนึ่งใช่แล้วตอนนั้นมาที่นี่ด้วยจิตนาใด มันว่าบุกเข้ามาโดยบังเอิญหลังจากข้าพเจ้าฟาดมันบาดเจ็บแล้วส่งมันไปที่นอกประตูศิลา สตรีอาภรณ์ดำเหลือบมองใต้สปักแวบหนึ่งถามเสียงเย็นชา อย่างนั้นนี่นับเป็นครั้งที่สองที่ท่านบุกรุกมาในผาสี่สายซี่หวงของเรา ใช่แล้ว ครั้งแรกบังเอิญครั้งที่สองเราสนใจ กระไร ข้าพเจ้าต้องการดูในหอมีที่ใดน่าตื่นเต้นของผู้คนบ้าง เฮ้อ อย่างนั้นคนคุมหน้าที่ร่วมทางมากับท่านเป็นผู้ใด แต่เสปักแซงงุนงงวูบแล้วโพ่งขึ้น คนคุมหน้าข้าพเจ้าไม่รู้จักเซี่ยวเมี่ยง ดาวนีอาพรดำแค่นหูร่อแล้วร้องเรียกดาวนีอาพรดำอีกนางหนึ่งรับคำนางจึงออกคำสั่ง ไปนำตัวคนคุมหน้ามา ดาวนีรับใช้รับคำออกไปแต่สะบักต้องตระหนกจนใจสถานหรือซิ่งปีเจ้าหยินพลาดพลั้งถูกฆ่าตัวได้ขณะคุ้นคิดด้วยความตระหนกเห็นดาวนีอาพรดำเดินออกทางประตูหลังห้องโถงใหญ่ชั่วครู่หิ้วตัวซิ่งปีเจ้าหยินกลับเข้ามาจริงๆสร้างความตระหนกแก่แต้เสปักจนใจสั่นสถาน ดาวนีรับใช้นามเซี่ยวเมี่ยงวางร่างซิ่งปีเจ้าหยินลงกับพื้นแล้วรายงาน นำคนมาแล้วถอยไปดาวนีอาพรดำถอยออกแล้วสตรีชมสคามอาภรณ์ดำจึงถามแต่ใส่ปักท่านรู้จักคนผู้นี้เสียงของนางเหี้ยมอำมหิตจนหน้าหวาดหวั่นแต่แต่ใส่ปักไม่แยแสกับคำหนึ่งด้วยความตระหนก ที่ซิงปีเจ้าหยินฝีมือสูงส่งถึงระดับนี้ยังถูกฝ่ายตรงข้ามฆ่าตัวไว้ได้ นับเป็นเรื่องพิสดารจนแทบไม่กล้าเชื่อจริงๆยามนั้นแค่นเสียงยายชาย้อนถาม มันเป็นใครสีหน้าสตรีอาภรณ์ดำแปรเปลี่ยนเป็นเหี้ยมอำมหิตแค่นเสียงจากไรฟัน หากท่านยังกล่าวคำไม่รู้จักอีกครั้งข้าพเจ้าจะทำลายมันทันที แต่สะปักใจหายวาบรีบร้องถามนับว่าข้าพเจ้ารู้จักเถิด มันเป็นใครซิ่งปีเจ้าหยินว่าอะไรมันคือซิ่งปีเจ้าหยิน สตรีอาภรณ์ดำมีทีท่าตระหนกจนเห็นชัดแต่สะปักจึงรับคำใช่เป็นอย่างไร เยี่ยงนี้ประเสริฐสุดข้าพเจ้ากำลังต้องการหามันคิดไปถึงมันกลับเสนอตัวมาให้เองเช่นนี้นับว่าทุ่นมือเท้าและเวลาข้าพเจ้ามากนักแต่สะปักต้องตระหนกจนโพ่งไป ท่านหาซิ่งปีจี้หยินด้วยสาเหตุใด ย่อมมีเรื่องท่านมีนามกระไร หากไม่บอก ข้าพเจ้ามีปัญญาสั่งให้ท่านบอกอย่างนั้นท่านลงมือทดลองดู เฮ้ยท่านได้บอกจริงๆใช่ไม่บอกหาที่ตายในเสตวัตของสตรีอาภรณ์ดำพงปราดตรงกระเบื้องหน้าใต้เสปักจี้นิ้วที่เดียวงามเข้าใส่จุดขีมึงของใต้เสปักดังประกายไฟ ขีมึงเป็นจุดชีวิต1 ใน 12 จุดของมนุษย์หากถูกจี้จะต้องตายคาที่ทันทีแต่เสปักรีบยกมือขวากันพอกระทีตัวถอยหลังไป7 8 9การสะบัดมือกันของใต้เสปักขานี้ทุ่มเทกำลังภายในทั้งมวลไปหมดสิ้นความหนักหน่วงจึงคล้ายมรสุมที่รุนแรงสตรีอาภรณ์ดำขายประเมินฝีมือใต้เสปักต่ำเกินไปเมื่อถูกใต้เสปักกันอย่างดุดันเยี่ยงนั้นนางต้องเสียหลักจนถอยไปก้าวใหญ่ แต่เสปักฉวยโอกาสนั้นสื่อกายเข้าจู่โจมใส่3กระบวนท่า เงาฝ่ามือพ่างพายเต็มท้องฟ้า พลังดังกลื่นครั่นดุจพายุร้าย ทุกกระบวนท่าพุ่งใส่จุดสำคัญในร่างสตรีอาภรณ์ดำ นับเป็นการจู่โจมที่กระเกรี้ยวดุดันยิ่ง ช่วงเวลานั้นสตรีอาภรณ์ดำจึงถูกคุกคามจนต้องถอยร่นไป 3-4 ก้าว เสียงตวาดแหลมเล็กดังขึ้นแล้ว สตรีอาภรณ์ดำตีโต้มาฝ่ามือหนึ่งเป็นกระบวนท่าที่พิสดารสุดเปรียบประมาณวูบเดียวก็ถึงโศกใต้เสปักดังปาฏิหาริย์การตีโต้ครานี้เลอเลิศสูงส่งเป็นอย่างยิ่งแฝงความพิสดารไว้จนสุดเปรียบประมาณพอแต่เสปักพลิกฝ่ามือปัดป้องฝ่ายตรงข้ามก็เปลี่ยนจากฟาดมาเป็นตะปบขวา เพียงพลิกข้อมือพอขวาก็ใส่ใบหน้าแต้เสปักแต่เสปักยังไม่ทันเห็นกระบวนท่าฝ่ายตรงข้ามชัดตานิ้วที่งอราวตะขอของสตรีอาภรณ์ดำตะกุยก็ใส่ใบหน้าแล้วแต่เสปักตวาดกล้องย่อโตหลบการตะปบของฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามขายขนวนว่าแต้เสปักจะต้องมีไม้นี้มือซ้ายนางจึงกระแทกตามติดมาอีกฉาดหนึ่งครานั้นจึงคุกคามแต้เสปักจนล่อแร่คับขันแต่เสปักจำต้องใช้ท่าเท้าไท่ฮือโป้หวบผสานกับอนุภาพเพลงฝ่ามือซิ่งห่วงเจียจึงพอจะฝืนต้านทานไม่ตกไปเบี้ยล่างได้ชั่วคราว มาดว่าแต่เสปักกัดฟันสู้โดยไม่เพียงผำแต่ก็เข้าใจกระจ่างมาดว่าทุ่มเทชีวิตเข้าเสี่ยงอีก30กระบวนท่าให้ดังก็ต้องบาดเจ็บกับฝีมือนางเป็นแน่แท้ มิถึงอึดใจ30กระบวนท่าผ่านพ้นไปแต่สปักเหงื่อแตกโสมกายกระบวนท่าเชื่องช้าลงกว่าเดิมส่วนสตรีอาภรณ์ดำแม้มีเหงื่อซึมออกมาเช่นกันแต่การจู่โจมของนางยิ่งกระเกรี้ยวขึ้นกว่าเดิมทันใดนางตวาดเสียงแหลมเล็ก นอนลงเสียงโครมดังตามติดปรากฏใต้เสปักถูกฟาดใส่สะฉาดหนึ่งร่างปีกระเด็นออกไปดังลูกหนังแต่สตรีอาภรณ์ดำกี่ตัววูบออกรับร่างใต้เสปักไว้มิให้ล้มฟาดกับพื้นแต่เสปักกระอักโลหิตเป็นลำยาวแทบสลบสลายไปแล้วสตรีอาภรณ์ดำแค่นหัวร่อกล่าวพลังฝีมือของท่านนอกเหนือการคาดหมายอย่างยิ่งแต่เสปักถลึงจ้องนางโดยไม่ตอบโต้ด้วยสตรีอาภรณ์ดำตวาด ท่านมีนามใดแต่เสปักกล่าวอย่างโอหังในเมื่อข้าพเจ้าตกอยู่ในเงื้อมือท่านจะฆ่าจะฟันก็แล้วแต่ท่านท่านยังถามนามข้าพเจ้าโดยสาเหตุใด ฮ่าฮ่า ท่านยิ่งไม่บอกข้าพเจ้ายิ่งต้องการให้ท่านต้องบอกมาจงได้ ท่านยิ่งต้องการให้ข้าพเจ้าบอกข้าพเจ้ายิ่งไม่บอกสตรีอาภรณ์ดำแค่นหัวเราะแล้วคำราม ท่านมีกี่ชีวิตชีวิตเดียวก็ยืนยาวเกินพอ